กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้องด้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มากินข้าวเช้ากับอาหาร
สบายดีป้าลุง ฝากติดตามช่องน้องเดือนแหน่เด้อ ขอบพระคุณ
นี่พี่น้องเอ้ย อาหารของเฮามื้อนี้ นี่พี่น้อง หลายเมนูพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนี้ก็เป็นแกงไก่พี่น้อง แกงไก่เต็มถ้วยเลยพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็ยำเห็ดพี่น้องเอ้ย แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นลวกผัก พวกลวกผัก อันผักกะหล่ำ แล้วก็ลวกหมากอึพร้อม แม่น้องเดือนเอามาให้เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย มาก็เลยจัดเลยซะ พ่อน้องเดือนก็ได้ อยากชิมอันนี้ กินนี่บ่วงนี่ บ่วงสดกิน กิน ย่องยำเห็ด ยำเห็ดใส่ ยำหรือว่ายำ ประมาณนั้นแหละเนาะ ภาษาไทย ว่าระยะห่างไปเลย มา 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 แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นแกงไก่ เปื่อยคักเลย อยู่กับลูกๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนไปซอยเวียกอยู่โนนสูงเนาะ เฒ่าแม่ก็ไปหากิน ไปหาแหย่ไข่มดแดง ไปตลอดพี่น้องเอ้ย
แม่ไล่มักกิน
ยำเห็ด
ก็คือสดเอ็มมาก
กินแบบไรค่ะ น้องด้านอนพี่น้อง ต้องปากค่อยๆ เนาะ ค่อยๆ นอนไป ไป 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 ค่อยๆ นอน ไป ไกวเลยแม่ เอ้า ตื่นแล้วไป มาลูก ตื่นแล้วก็ลงมา อยากตื่นพอดีพี่น้องเอ้ย แกงไก่กับคักแซ่บ ตอนน้องเดือนก็ไปซอยอยู่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยตอนค่ำเนาะไปซอยสิ้นซอยขายซอยว่า เมื่อเช้านี่บ่ได้ไป ทันแม่น้องเดือนไป เอาตัวได้อยู่ล่ะ ไม่เป็นไร กินนมหั่นแหละ อันนี้มันเผ็ด
อะไรนะ บ่เผ็ด อะไร
มาเลย นางเอกน้อยช่องน้องด้า สบายดีป่าลุงนะแม่ลูก มาพี่ สบายดีป่าลุงบัดนี้ นบให้น้องด้านบสบายดีป่าลุง แกะ สบายดีป่าลุงก่อน ขนาดพอแกะหั่นนี่ พู้น สบายดีป่าลุงพู้น โอ้ย เออ บ่มีแข้วพี่น้อง น้องด้าบ่มีแข้ว เอ้า
เอื้อยน่ะสีเอา
เอานี่ พอแกะอันนี้ เอ้า
เอื้อยน่ะสีเอาโลด
ลูกๆ ก่อน น้องเดือนก็ได้ขนมมาให้ลูกแน่พี่น้อง ไปมื้อเช้า ไปใส่บาตร
ใส่บาตรอยู่ไส อยู่วัด
กินลูกอะ กินให้หมดก่อนมื้อ แกงไก่กับเปื่อยคักเลย
มันหักเลย มันหักน่ะ แบ่งกันเนาะ น้องด้าก็เป็นหัก
ยำเผ็ด ยำใส่ตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่ 5 โลบ่ เพิ่นซื้อมาใส่บ้าน แบบนี้ว่ะ คนบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนว่าของกินเหลือหลายหลายว่าซั่น ของคนบ่ได้หลายเนาะ เพราะว่ามีแต่ทีมงานแล้วก็ใส่พาข้าวให้พระเนาะ มันก็เลยเหลือพี่น้องเอ้ย ทอดเห็ดแซ่บ นัว กินครับ บ่กินเด้
ด้าอยากกินมันบ่
มันเผ็ดเด้ลูกนะ
ด้ากินพี่ ด้ากินนี่
อย่าไปบัง อย่าบังกล้องลูกหล่ะ เอาหัวไปบังกล้อง
บังกล้อง
เบิ่ง เอาอันนี้ให้เบิ่ง กินกับลูกๆก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลูกก็ยังน้อยเนาะ ก็สิซนแหน่จักหน่อย ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เอื้อย เอื้อยอยู่ เดี๋ยวนะ น่ะน้อง เนื้อๆเน้นๆพี่น้องเอ้ย ยำเห็ดนี่ คักอีหลีพี่น้อง ยำเห็ด กินกับข้าวเหนียวอีกพี่น้องเอ้ย
แม่บ่เคยกินเลยอันนี้ อยากกินเด้อล่ะ
เขาก็เฮ็ดอีหยังละบัดนี้ เอาบ่วงนะลูก คน เออ มา มา พ่อเอาให้มา โอ้ย ลูก
ลูกชิ้นได้ ลูกชิ้นก็ได้
คลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาถ่ายบรรยากาศกินข้าวเช้ากับลูกๆให้เบิ่งคือเก่าเนาะ ว่าเฮาได้กินหยังเมนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาพักผ่อนพี่น้อง สิลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องน้องด้าเด้อพี่น้องเนาะ <coughs> ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบใจเนาะ
ช็อกโกแลต